ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายพี่น้อง วันที่สิบธันวาคมธันวาคมพี่น้องสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฮอดเดือนธันวาแล้วพี่น้องเอ้ย วันอังคารนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะคือการเจาะเด่น นะคะทุกคนวิ่งลูดเด้อพี่น้องแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนทุกคนค่ะใจจะพาทุกคนไปดูวันที่เก้านะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง วันที่เก้านะคะทุกคนจะให้เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นรอบบ่ายเก้าและแปด รอบเช้ามาสาม สาม สอง หนึ่ง ห้านะคะทุกคนเด่นมาห้าพี่น้อง อ่าคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งใจไม่ได้จับหายพี่น้องเลขเด่นประจำวันเข้าไหมรอบเช้า สองมาเด้อค่ะพี่น้องเจ็ดหลุดนะคะรอบบ่ายจะให้เก้าและแปดมาห้าเจ็ดห้าเจ็ดสองพี่น้อง เอฟ ซี ดูนะคะมาเข้าคู่ตัวเด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบเช้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็เข้าเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนวันนี้เจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้อง เอาเอาคักๆพี่น้องมือใดเข้าก็เข้าดีมือใดลุด ก็ลุดมิดจัดจังสี่ล่ะพี่น้องคะ ไปต่อลุ้นต่อนะคะวันที่สิบวันที่สิบใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะถ้าชอบแต่ว่าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็ใจก็อยากให้หยุดก่อนด้วยพี่น้องสำหรับวันที่สิบนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าอยู่ที่สามและสองได้ตัวที่ออกเมื่อบ้านนี้แหละพี่น้อง สามนะคะสามห้า สามสี่ สามสาม สามแปด สามหนึ่ง สามหกค่ะ สองนะคะพี่น้องสองสาม สองห้า สองสี่ สองแปด สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่ ห้านะคะห้าสาม ห้าสอง ห้าแปด เลขห้านะคะทุกคนห้าสามห้าสองห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสี่ค่ะสี่นะคะสี่สาม สี่สอง สี่แปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสามสองห้าสี่ สามห้าสามสี่สองสามสองห้าสองสี่ ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าสามห้าสองห้าสี่สี่ก็สี่สามสี่สองนะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ แต่ว่าวันอังคารหุ้นไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นะคะทุกคนหุ้นชอบหลุดวันอังคารเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ก็เพลาๆลงหน่อยนะคะ เรามาดูนะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคน รอบละสองคู่กับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นสามสามสามแปดติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันสองค่ะ สองสามสองแปดติดคู่เด่นสองสามสามสอง ห้ากับสี่รอบบ่ายและห้าสามกับแปดเด่นประจำวันเป็นห้าสามห้าแปดติดคู่เด่นห้าสามสามห้าสี่ค่ะสี่สามสี่แปดติดคู่เด่นสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะทุกท่าน เป็นการจับคู่นะคะระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดกันทุกวันถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจจับคู่ให้นะคะทุกคนก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้หรือว่าจับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิสำหรับวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆกันสุขทุกคนนะพี่น้องสวัสดีค่ะ